สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาเยี่ยมเยือนบ่อปลาฮ้างเด้อพี่น้องเด้อ ทางก็น้ำองค์แล้วเนาะ มีแต่น้ำคันพี่น้องเอ้ย ไปเยี่ยมเยือนลองเบิ่งเนาะ ก็สิเคาะออกเด้อพี่น้องเด้อ เคาะแล้วสิสาบปูนใส่ สาบปูนใส่ เฮาสิมาเลี้ยงปลาดุกเนาะ ก่อนที่เฮาสิสาบก่อน เฮาก็ต้องจัดการของอีหยังเกาะ ซากที่เฮาปกไว้นี่เนาะ ซากขยะ บ่อนี่จะโดนเด้อพี่น้องเด้อ หากมันบกไปเทื่อหนึ่งแล้ว ปลาตายไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอิ้นหยัง ปลาไสตาย เป็นหยังคือตาย ตายจักโต ฟืนนี่ก็ไว้ดังไฟซะพี่น้องเอ้ย ต้องเคลียร์สถานที่ก่อน น้ำมันซึม เฮาสิสาบปูนอัดใส่ใหม่พี่น้อง ในนี้เฮาก็มีหอยเด้อพี่น้อง นี่จับหอยไว้ มันมีหอย ปล่อยหอยใส่อยู่ หอยขี้กระต่ายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแดดแดดเฮ็ดหยังก็บ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่เนาะ ใหญ่ เก็บหอยพี่น้องเอ้ย ยามฝนแล้วมันไต่ไปนำพี่น้อง ฝนตกก็มันไต่ไปนำเด้อพี่น้อง โอ้ย หอยเฮาสิไปปล่อยคืนพี่น้อง หอยปล่อยใส่อ่างพุ้นแหละ ตักขี้ดินออกก่อนพี่น้อง มันเน่าหมดเลย นี่ก็อนามัยเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ บ่อเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็เลี้ยงปลาหางนกยูงคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่อลึกนะ เทิง เฮาสิเคาะออกน้ำออกเบิดก็ เฮาก็บ่แน่นอนพี่น้องเนาะ เพราะว่ายามฝน บางเทื่อฝนอาจสิตกมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณสอบหนึ่งแหละพี่น้อง เท แต่ว่าน้ำมันซึม มันฮั่ว มันซึมเลยเนาะพี่น้อง เอ้า เลี้ยงปลาดุกพี่น้อง เลี้ยงปลากินได้ก่อน ว่าสิมาเฮ็ดที่สิ่งที่เป็นไปได้จักเทื่อนะพี่น้องเนาะ เห็น FC ก็คอมเมนต์มาดนแล้วว่าเฮ็ดที่เลี้ยงปลาดุก <laughs> กว้างเติบเด้พี่น้อง เลี้ยงได้อยู่ประมาณ 100 กว่าโตพี่น้องเนาะ สิมาก่อขึ้นอีกก้อนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก่อขึ้นอีกก้อนหนึ่งนะ บ่ให้ปลามัน เอิ้นหยัง ปลามันเต้นขวามนะพี่น้อง โอเคพี่น้อง นี่หอยเฮาก็เก็บได้เด้พี่น้อง หอยเชอรี่มีอยู่หน่วยเดียว หอยเชอรี่นี่ แต่มันหน่วยใหญ่พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ อันเป็นหอยขี้กระต่ายเด้อพี่น้องเด้อ หอยเชอรี่หน่วยเดียว อันนี้เป็นหอยขี้กระต่าย เฮาเลี้ยงไว้แต่โดนแล้วหอยขี้กระต่าย สิเอาไปใส่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย สิไปแช่ไว้ก่อนเนาะ คลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นต์ ทุกคนเข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ ช่องกาน้าตาอ้น บ๊ายบาย พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ